สบายดี
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
พี่น้อง
อ้าโดดอีหยังอีหยาโลดพี่น้องเอ้ย พอดาวเห็นยังพอดาว
กำลังสิเสียบ เสียบสิ้นเศษ ปิ้งตอนแรง
น้องเนยเห็นยัง
มัดผักขะแยง
ป้า เห็นอยู่กันยังถามน้องเนยว่าแม่น
อืม
มัดผักขะแยงพี่น้องเอ้ย งานเพิ่น
พอเราจ้างพันพอเราจ้างพันกี่
เก็บมา พอดาวสิคนจ้างพาไปตลาดมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
โอ้จ้างห้าพันกีบหนึ่งน้ำหมด
ใครสิไป
แม่น้ำสิไปตลาดมื้ออื่น
จุก เฮา คือดีไป
ไปได้สิไป
เฮา
อืม
ให้ไปซื้อเครื่อง ข้ากับไปซื้อเครื่อง ยังไปน้ำสีสีอันนั้นสีโอนเอาของเจ้านะ ให้หน่อยน้ำ
ของแม่นัดจ้าแม่น้ำสิซื้อให้ดอก
ของเนยเด้
ของเนยนะคุณยายซื้อให้น้องเนย
สองชุดของเฮาชุดหนึ่งบะ
ของน้องนัดจ้านะแม่น้ำสิสั่งให้
อันหนึ่งบะ
โดย
อยู่ตลาดนะซื้อหายตัวหนึ่ง
บออยู่ตลาดนะให้น้องเนย
เออ
ไปมันน้องเนยค้นเขา ตู้
ก็บ่รอด
อืม
อืม
ค่อยค่อย อ่าพี่น้องเก็บผักกระแยงมาไว้มือนี้
ในงานน้องเนยอีกแล้ว
เดี๋ยวงานน้องเนยอีกแล้ว ต่อยกันเลยนี่ไม่น่ามาแค่เอาน้อง
พยายามตำมังงี้ด้วยสะก็ได้กินนำกันนะ
อืมถ้าไปเอาแบบนี้คือเก่าน่ะ
อืม อ่าของน้องน้องเนยอันนี้กระตุกของน้องอาชา ใส่กระตุกไว้คือกัน ของใครของมัน
เท่าไหร่สิบสี่หมัดเลยเท่าไหร่สิบห้าหมัดเลย
อืมเอาไปกันหมัด
ถ้าไหร่สิบห้าหมัดคือกัน
อืม
สิบสี่ ถ้าสิบห้าหมัดเลย ถ้าบอกเอาหมัดใหญ่ให้ได้ค่ะ ผลดี
อืมอืมหักหักมันออก หักมันบ่เอาคนเราอะ
อืม
เลือกหญ้าน้ำชุ่มนี่นะงามได้นี่ บ้ายังบ่เบิดอีกทีเลย ป้าโถ ตั้งหลายอยู่เลย เอาไว้ใช้ถุงไว้
เดี๋ยวเราสิไปตากแห้งไว้
แบบแห้งก็หอมแบบนึง แบบสดก็หอมอีก
แบบ
ไปอีกแบบหนึ่ง
กินหนึ่ง
แบบน้อยแห่งหอมคัก
อืมแบบน้อยๆเกิดใหม่ๆเนี่ยเนาะ อืมหอมค่ะหอมแน่ สวัสดีครับคอรอ พี่พี่พี่ พี่ โอ้ย
ไม่สนใจ
อืมบิดเอา
ห้ามบิด อยากบิดได้จังไรกับบิดเลย
เก่งเก่ง เก่งเบิดสอง คนน้อยนี่ก็เก่ง
เก่งขี้ดื้อบ่
โย่เข้ามาห้ามคิดดื้อเลยนะ <laughs> ตามเพยังกะตาม
ถ้าเขาบอกห้ามมันเด็กเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืม
อืม
เห็นยังก็อืมอืม
หอมหอมขนาดเท่านังอยู่เพียกันนะ
อืม
หอมหอมตัวสันก็ใส่โลดอืมมัดเอา
มันเต็มประตูเลย
อืม
ก็ยังเต็ม
น้ำเหยียบยังหลุดขวบเลย ปลากระติกบ่
มันแล้วเลยเด็กๆ
มันแล้วเด้อพอเดา แล้วอยู่บ่เนย
แล้ว
เดี๋ยวพอแจกโบนัสคนละหนึ่งพันกีบ
เพื่อไปเดินตลาดนัดบ่
พอพอดาวก็มีอยู่สามพันกีบในในถุงก็เลยปันกันคนละพันกีบ
เบิดคืนนี้นะได้พันกีบ
ยังมีอยู่
เหตุตอนแรกมาหอดกลางคืน
ถือคาตา อืม
มีชื่อยังไปมืออื่นนะ
คือสุดเลย
อืม
แต่เงินทางบนแม่เงินเฮาได้ซื้อสุดนะ
อืมแม่ก็หูก็เจ้าอีกไปเท้ายังบ่หู
แง่งกับหูครับ
อืม หูเพราะว่าไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแม่ค้าเขาบ่มาขาย คันเขาบ่มาขายกะ สิไปซื้อตลาดให้แล้ว
ปีหน้า
โอ้ เบิ่งหันเบิ่งเดือนดู คำแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยได้ปิ้ง ปิ้งสิ้นเศษ กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยแจ่วคมๆจักบาท
สบายดี
มา อีกหน่อยมามา
มาเด้อเด็กๆมาเด้อ
ไม่เผามันดอก
ทูๆกันสบายดีปะลูกกันแจวลูกอันนี้แจว แจวแม่ป้อนมาห้ามมาเด้
บ่ได้ ชื่อหมูชื่อหมา เหือน
โอ้ย
มาพี่น้องมาเกี่ยวคมๆจักบาท อืม
เจ็บผมบ่
ข้างคือกันเนี่ยอ่ะข้างหาแล้วอ่ะ ดูกันกันหน่อยฮะ
สบายดีป่าลุง
อืม
หาปิ้งกันอาหารในเด้อ
อาจารย์บอกกินบ่เลย
อ้าว
อิ่มบ่
กินยังไง
มันบอกกินบ่บ่หิวบ่ เอาพ่อมันถึงมาซื้อมาม่ามาม่าก็บ่ซื้อ เอาเมื่อก็บ่ซื้อซื้ออยู่
เจียวไปแซ่บเธอนะ มันเกี่ยวพี่
อ่ะขี้มาแรงหิวไหมชาเอ้ย มาแรงหิวข่าวมันปั่นนะจะคำ แม่หิวข้าวไม่ยังให้กินนะ กินขนมไปเลยเขาขึ้นมาค่ะ
แก้วมันยิ่งตัวหนังอะแทบ
อืม อืม
มามา มันกินไหนจะคำ
อืม อืม
เนย
อืม
อืมมากิน อืมอืม
เออจริงๆเอง เป็นยังไงจับมาเนี่ย
อืม กินกูกิน กูกินด้วย อ้าวปั่นจะคำ ยังไม่หิว
ลุงพูดยังไม่อยากพูดที่เขาเลยฮะ ว่าไม่แอนเขาบริว่า ญาติว่า
มากินมากินมันจับจะคำเหรอ มา
เออ
มากินน้ำกัน เจ็บบ่ขาน่ะยังเจ็บอยู่
เออ
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บนะ
สบายดีป่าลุง
มันเจ็บแล้วบ่ มันทำมันเจ็บแล้ว
อืม
ดึงเขายังสบายนะ
อืม
เผ็ดจัง
เลิกเลิก
หนังไม่ได้
เจ็บนะ เจ็บไหมดิ
อ้าว ยังเลย
หนังเพชรมันอย่างสบาย เขาเขี่ยกับจุ๊บมันเขี่ยเอาด้วย
มาจะไปดิบเองแหละบอกมันก็เป็นแท้ บ่ดื้อ มาหัวจักความแท้ บ่าว ก่อนเด้อกับใจ นะ
ไม่พักนะ
แล้วกับลูก อืมน้ำ
อืม
ดึง แขนมันค่ะ
หยาบแม่
แล้วชื่อตัวแรกมันอ่อนอยู่ ยังไม่ได้กดจิ้ม ถึงคือว่าถึง เออ
ลุกลุก อืมนะ
อันนี้โมแมนกับกล้วย
ไอ้ปีนั่น
เริ่มเริ่มเริ่มได้เมนูทำไมจะอืม
อืม มาพัก
อืมแล้วมันจะมีละ
อ้าว พักว่างระเบิด
เก็บคืนเข้านะ เรื่อยนะแม่ ไปเลยได้บ้าง เอาเอา
เอานะ เออ ขอบใจ เดี๋ยวกินผักเลย
<laughs> ต้องหอมเลยบุกี้
เอาคิดเอง
ไม่สบายบ่นะจ๊ะ ทำไมครับ
อ๋อ
อันขอจอกกับแม่นอ่านรถ จ้ะ <laughs> เฮ้ยจังจ้ะเด้
เพิ่นจะกินเพิ่นมาสองมาห้า
อืมมาแล้ว
บาดมือนะเอาออกข้างนอกนะ
นี่เลยห้า เอาเออเอามา มันอยู่ในห้าง
อืม นี่ทำอ่ะ
นั่นเหรอ อืม เออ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  เอาเลยละ
ไหนลองว่า
เอ๋ก็ห้างนี่ห้างเนาะ เอาละ
อย่าให้ได้อย่าให้ได้
อืม น่า น่า
มาเถอะมามามา อืม ก้ม อืมเผ็ดมากันเนาะ อืมดื้อร้าย ดื้อร้าย โทรหารถปั่นเขากับบ่เห็นมาเดี๋ยวบ่เห็นติด
เรื่องเล่นไปหา แกง
อืมอืม พักอืม
ตอนนี้ก้อยมันบ่หลายปะ
อืม
พวกเนี่ย ไปพักนะ
เออมันเข้ามาแหวะฮะ แหวะฝากให้เขาด้วย เขาท่อง แล้วเอาไปปลูกไว้สิบเลย
ลึก
เดี๋ยวอันนี้เอาไปปลูก เอาบุบอกให้กันแล้วเฮ้ย
อืม
อร่อยลูกเด้
คนค่ายก็เสีย
อืมเห็น
อุ้ย
เอาเถอะ อยากเลย อยากเลยฮะ
เอ๊ะจะผิดละ
ไป
อืม แบบอยากไปแซ่บช่วย
อืม กิน
เขาบ่งอาบฮะ ฮะ
ย่างใส
ฮะ
กับมืออื่นไปทันคือว่าหา
เออไปไทย
คำมืออื่นไปทัน จะซื้อให้พอดาวอยู่อ่ะ
อืม
ยัง จ้ะ มันหิวนางกูสิออกมาเบิดอืม
รีบรีบบริษัท หนุ่มมันตาจะว่าบ่ายเว้ย
อือหือ
จะเพ้อ
อืม เฮ้ยเจ็บแท้
เพ้อ เจ็บ
อืมมันก็ไปลุงคนขี้ดื้อเลย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
อืม
พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง
แบบนี้